สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้กลับมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสี่ เรื่องหนูน้อยน่ารักนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูนะคะจะสอนเกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานอาหาร มารยาทในการฟัง มารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่ มารยาทในการนั่ง และมารยาทในการพูดนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ มารยาทในการรับประทานอาหาร ข้อหนึ่ง เด็กๆไม่ควรรับประทานอาหารก่อนผู้ใหญ่ เพราะตามธรรมเนียมคนไทยแล้ว ควรให้ผู้ใหญ่เริ่มตักอาหารก่อน ส่วนเด็กที่อายุน้อยกว่าจึงเริ่มตักอาหารได้นะคะ ข้อสอง ไม่พูดคุยหรือทำเสียงดังขณะเคี้ยวข้าว เพราะนอกจากจะทำให้คนที่ร่วมรับประทานอาหารกับเรามองเราไม่ดีแล้ว เสียงจากการเคี้ยวยังทำให้ผู้อื่นรำคาญ และเศษอาหารยังมีโอกาสกระเด็นหล่นออกจากปากของเราด้วยนะคะ ข้อสาม ควรแสดงความนอบน้อมด้วยการตักอาหารให้ผู้ใหญ่ นอกจากจะเป็นการแสดงน้ำใจ ยังเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่อีกด้วย ข้อสี่ ควรตักอาหารใส่จานแต่พอดี ไม่ควรตักเยอะจนรับประทานไม่หมด ควรมีน้ำใจแบ่งปันผู้อื่นที่ร่วมรับประทานด้วยนะคะ ข้อห้า อาหารประเภทน้ำไม่ควรรับประทานเสียงดัง เพราะการซดน้ำซุปเสียงดังสำหรับมารยาทบนโต๊ะอาหารของไทย ถือว่าไม่สุภาพนะคะเด็กๆ ข้อหก ขณะรับประทานอาหารไม่ควรใช้ช้อนส้อมกระทบจาน จนเกิดเสียงดัง ข้อเจ็ด ไม่ควรพูดคุยเรื่องไม่พึงประสงค์บนโต๊ะอาหาร เช่นเรื่องที่ทำให้คลื่นไส้หรือรับประทานไม่ลงนั่นเองนะคะ ข้อแปด ไม่ควรคนอาหารขณะตักใส่จาน แต่ควรค่อยๆช้อนอาหารขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ข้อเก้า ควรทานอาหารให้หมดจาน ถือเป็นการให้เกียรติเจ้าของบ้าน และพึงพอใจในรสชาติอาหาร และข้อสุดท้าย ข้อที่สิบนะคะ เด็กๆควรรวบช้อนส้อมเมื่อรับประทานอาหารเสร็จ ไม่ควรวางระเกะระกะ ช้อนไปทาง ส้อมไปทาง มารยาทในการฟัง ข้อหนึ่ง เด็กๆควรฟังอย่างตั้งใจ เมื่อฟังผู้อื่นพูด เราจะต้องตั้งสมาธิ ตั้งใจฟังในสิ่งที่ผู้พูดกำลังจะสื่อสารกับเรา ข้อสอง เด็กๆไม่ควรพูดหรือส่งเสียงรบกวนผู้อื่นขณะที่ผู้อื่นกำลังพูด เพราะเมื่อมีผู้พูด เราจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ควรพูดแทรกหรือส่งเสียงรบกวนผู้พูดเด็ดขาด ข้อสาม ปรบมือเพื่อให้เกียรติผู้พูด ข้อนี้เป็นมารยาทสากลที่ทุกคนต้องฝึกฝนให้เป็นนิสัยกันนะคะข้อสี่ ยกมือถามเมื่อรู้สึกสงสัย ซึ่งเด็กๆควรรอให้ผู้พูดเว้นช่วงให้เราถามในตอนท้ายแล้วค่อยยกมือถามจึงจะเหมาะสมกว่านะคะ ข้อห้า รักษากฎระเบียบของสถานที่ที่เราไปนั่งฟัง เพราะทุกสถานที่ย่อมมีกฎระเบียบกำหนดไว้ เด็กๆควรปฏิบัติตามกฎของสถานที่นั้นๆ อย่างเคร่งครัดนะคะ ข้อหก การฟังด้วยความไม่มีอคติ เป็นการฟังโดยที่เราจะต้องลบความรู้สึกไม่ชอบ ไม่พอใจออกไปนะคะ เพราะว่าความคิดที่เป็นอคติจะทำให้เราปิดกั้นตัวเองในการรับฟังในสิ่งที่ผู้อื่นกำลังจะสื่อสารกับเรานะคะ มารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่ การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะที่ผู้ใหญ่กำลังยืนอยู่ เด็กๆไม่ควรเดินลงส้น หรือเดินมีเสียง เด็กๆจะต้องเดินในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างลำตัว และค้อมตัวลงเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่นะคะ การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่นั่งอยู่บนเก้าอี้ เด็กๆควรเดินผ่านในลักษณะสำรวมเช่นเดียวกันนะคะ ปล่อยมือเอาไว้ข้างลำตัว ค้อมตัวลงพร้อมกับย่อเข่าเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ที่นั่งเก้าอี้อยู่ แต่ถ้าเป็นในบ้านอาจจะใช้วิธีเดินเข่าได้เช่นเดียวกันนะคะการเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะที่ผู้ใหญ่นั่งหรือนอนกับพื้น ให้เด็กๆนะคะ เดินผ่านในลักษณะสำรวม เมื่อถึงที่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ให้ทรุดตัวลงเดินเข่า เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วจึงลุกขึ้นเดิน มารยาทในการนั่ง หนึ่ง การนั่งเก้าอี้ ให้เด็กๆนั่งตัวตรง หลังพิงพนักเก้าอี้ เท้าวางชิดกัน เข่าแนบชิดกัน มือทั้งสองวางบนหน้าขา ไม่ควรนั่งเอาปลายเท้าหรือขาไขว้กัน อย่านั่งโดยโยกเก้าอี้หรือเอนหลัง ข้อสอง การนั่งพับเพียบ ให้เด็กๆนั่งในลักษณะสุภาพ ยืดตัวไม่ต้องเก็บปลายเท้า แต่อย่าเหยียดเท้าถ้านั่งอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่ ให้เก็บปลายเท้ามือประสานกันไม่เท้าแขนนะคะ ข้อสาม การหมอบ ให้เด็กๆนั่งพับเพียบเก็บปลายเท้าก่อนนะคะ แล้วหมอบลงไปให้เข่าข้างหนึ่งอยู่ระหว่างแขนทั้งสองข้าง แขนวางราบกับพื้นตลอดครึ่งแขน ส่วนมือถึงศอกประสานหรือประนมแล้วแต่กรณีนะคะ ข้อสี่ การนั่งคุกเข่า ให้เด็กๆนั่งตัวตรง วางก้นบนส้นเท้า ปลายเท้าตั้ง มือทั้งสองประสานกัน หรือจะวางคว่ำบนหน้าขาก็ได้ค่ะ มารยาทในการพูด เด็กๆควรพูดจาไพเราะ ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส และต้องพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ใช้ระดับความดังของเสียงให้พอเหมาะ ไม่เสียงดังจนเกินไป หรือเบาจนเกินไปนะคะ แล้วก็เด็กๆไม่ควรพูดแทรกจังหวะผู้อื่น ไม่แย่งกันพูดนะคะ และจะต้องพูดด้วยคำสุภาพ ไม่หยาบคาย ไม่นินทาว่าร้ายผู้อื่น และเปิดโอกาสให้ผู้อื่นซักถาม หรือแสดงความคิดเห็นเมื่อได้ฟังเราพูดนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสี่ เรื่องหนูน้อยน่ารัก เด็กๆอย่าลืมจำและนำไปใช้ให้เกิดเป็นนิสัยกันด้วยนะคะ เพราะมารยาทที่ดีเป็นสิ่งที่เราควรเรียนรู้และพึงปฏิบัติอย่างเหมาะสมค่ะ